แต่วันนี้เนี่ยขึ้นมาแล้วมาเล่นเกมกันดีกว่านะ
ได้
เห็นที่เขาเล่นกันเป็นเมื่อช่วงแรกหรือเปล่า จะบอกว่ามีกอดอุ้ม เออโซฟ ไม่ได้เนาะมีคนบอกว่าเอ๊ะ จะจะทำอย่างเมื่อกี้กับน้องเปล่าว่าน้องจะฟ้องจะตี
เออเออเซ้งเซ้ง พี่อยากรู้ว่าแป้งบูดหรือเปล่า
ถูกนะครับถูกนะครับ
เล่นเกมกันเถอะค่ะ เล่นเกมกันเถอะค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ก็ผมยังอยู่กับพี่ไง
ไม่อยากทำพิธีกรแล้วอ่ะ อยากลงได้เลยไหม ลงได้เลยไหมเอาเป็นว่าขอเชิญฉลากนะ มันกลับมาอีกแล้ว ไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้า
พูดความจริงเขาคมวันนี้เขาคมมาก
จริงหรือเปล่าคนมีคนเดียวจริงหรือเปล่าฟ้องฟ้องแม่แม่สิ
มีคน
ก็หลับสบายกินอิ่มทุกคืนเลยครับ
เขาหัว
อะไร
หัวหัว
สะกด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 ไว้อ่านสองคน